สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากเพจลงกลึงมานิตย์จักรกลครับ วันนี้พามาดูงานติดตั้งแบบหล่อเสารั้วลวดหนามสามนิ้ว สิบห้า รางยาว สิบสอง เมตรนะครับ แบบตัวนี้นะครับมีความพิเศษนะครับติดมอเตอร์เขย่านะครับไว้ใต้ตัวรางแบบเลยนะครับจำนวนสามตัวด้วยกันนะครับ ไม่ต้องใช้คานเขย่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีความแตกต่างจากแบบปกติยังไงบ้าง ตัวแบบนะครับพื้นฐานก็จะเป็นเหมือนงานทั่วไปนะครับ เป็นตัวเสารั้วสามนิ้ว สิบห้า ราง ยาว สิบสอง เมตรนะครับ ผลิตเสารั้วสามนิ้วสองเมตรนะครับ ได้ทั้งหมดครั้งละ เก้าสิบ ต้นด้วยกันนะครับ สามารถปรับระดับความยาวเสาได้นะครับ เวลางานติดตั้งนะครับ ผมก็ให้ลูกค้าเตรียมพื้นคอนกรีตนะครับ กว้าง สองจุดห้า เมตรนะครับ ยาว สิบห้า เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นด้านคานรับแรงนะครับ จะเว้นไว้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ด้านดึงลวดตรงปลายนู้นจะเว้นไว้สองเมตรนะครับ การติดตั้งก็จะปรับระดับน้ำนะครับ ให้เท่ากันนะครับ เมื่อเวลาโหลดปูนแล้วน้ำปูนจะได้ไม่ไหลไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สเปคพื้นฐานนะครับ ร้อยลวดนะครับ รางละสองเส้นด้วยกันนะครับ ใช้ลวดสี่มิลนะครับ แล้วก็จะมีรูหัวเสานะครับสิบเซนนะครับ เจาะไว้ทุกๆช่วงหนึ่งเมตรนะครับ อ่า นี่ก็จะมีรูหัวเสาสิบเซน นะครับ จะมีตัว marker นะครับ อ่า ห้าสิบเซนนะครับ ตลอดแนว ขอบของรางนะครับ สามารถเลื่อนตัวกั้นระดับความยาวเสาเองได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ คือติดมอเตอร์เขย่าไว้ใต้ตัวแบบเลยนะครับ ลูกค้าเลือกใช้นะครับ มอเตอร์เป็นแบบ เอ่อสามเฟสนะครับ เป็น power plug ไว้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องมีคานเขย่าแล้วนะครับ ผมติดไว้กระจายทั้งหมดด้วยกันนะครับ สิบสอง เมตรเนี่ยกระจายด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะครับ เพื่อให้เขย่าได้ทั่วถึงนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ โอเค แบบ สิบสอง เมตรนะครับ ก็เวลา ผมมาติดตั้งหน้างานเนี่ย ผมจะแกะออกมานะครับ เวลาเราต่อที่โรงงานเราจะต่อ สิบสอง เมตรก่อนนะครับ เวลามาติดตั้งหน้างาน ผมจะแกะออกมาเป็นโต๊ะละหกเมตรนะครับ แล้วก็มาต่อให้ลูกค้าที่หน้างานนะครับ นี่ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูนะครับร่องก็เสมอกันนะครับ เนียนนะครับ ไม่สามารถเอาแบบซื้อแบบหกเมตรแล้วซื้อสิบสองเมตรเอ้ยซื้อหกเมตรสองตัวไปต่อกันได้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรางจะไม่เท่ากัน นะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดูอะไหล่อื่นๆนะครับ ที่ใช้ในการ ร่วมกับการดึงลวดครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องดึงลวดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบไฟสามเฟสนะครับอ่ามีพอปักไว้ให้เสร็จสับเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวกั้นแบบตัดตรงนะครับ ทั้งหมดร้อยตัว นะครับ แล้วก็เป็นเหล็กเสียบรูร้อยหนามนะครับเจ็ดสิบอันนะครับ เหล็กคาดตัวกั้นนะครับ ทั้งหมดแปดอันนะครับ แล้วก็ เพจยกหัวเสานะครับ แบบไว้สำหรับตัดลวดตัวเปล่านะครับ แล้วนี้ก็สุดท้ายครับกิ๊บล็อกที่สิบหกสี่มิล หกสิบห้าชุดครับ ใช้จริงหกสิบนะครับ สำรองห้าชุดนะครับ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยรอการติดตั้งนะครับ นี้ผมเสริมนะครับ ให้ลูกค้าทำบังเกอร์ไว้นะครับ ปิดหัวท้ายของตัว แบบนะครับ เมื่อเวลาเราดึงลวดเสร็จนะครับ เพื่อความปลอดภัยลักษณะง่ายๆครับคล้ายๆแผงกั้นจราจรนะครับ ก็ความสูงจากพื้นเนี่ยก็เอาประมาณสักเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ โต๊ะสูงประมาณหกสิบเซน นะครับ ความกว้างเนี่ยก็ เมตรห้าสิบก็เพียงพอแล้ว แต่นี้ลูกค้าเขาใช้เหล็กแผ่นอยู่แล้วนะครับ ก็กว้างประมาณสองเมตรสี่สิบก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องตัดทิ้ง ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีครับ แต่ก็อย่าให้สูงมากครับ ไม่งั้นเกะกะเทอะทะทำงานยาก เดี๋ยวก็จะรอเทรนนิ่งการใช้งานนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน